ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชั้น 4 และชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้ร่วมกับศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ได้จัดการอบรมและสอบหลักสูตรทักษะและสมรรถนะด้านดิจิทัลสำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ตามมาตรฐาน ICDL หรือมาตรฐานทักษะความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ที่ได้รับการรับรองจากทั่วโลกรุ่นที่ 1 ประจำปี 2565 ให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 จำนวน 300 คน โดยโครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ICDL และกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำหรับการอบรมและการสอบในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้รับการส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัล เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพในอนาคต และเพื่อเป็นการดำเนินการตามตัวชี้วัดด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ที่จะต้องมีการส่งเสริมสมรรถนะและทักษะด้านดิจิทัลให้แก่นักศึกษา โดยได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม